สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแหงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทของอุปบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ผมได้มาตั้งนานแล้วนะครับท่านก่อนที่โทรศัพท์ผมที่ผมห่างหายไปนานไม่มีอะไรหรอกนะครับท่านเพราะว่าโทรศัพท์ของผมครับ หายครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมลงไปอาบน้ำครับ กลับขึ้นมาอีกทีเนี่ยผมลืมล็อกประตูครับ พูดตรงๆครับลืมไปได้เป็นไงก็ไม่รู้ครับ ลืมล็อกประตูครับเปิดเข้ามาอีกทีเหรียญผมก็หายครับ กระเป๋าผมก็หายบัตรประชาชนไล่หายเกลี้ยงเลยครับรวมทั้ง โทรศัพท์2เครื่องหายเกลี้ยงไปเลยครับ และ ช่องของผมนั้นก็หายไปด้วยกับโทรศัพท์ผมจำรหัสไม่ได้เอาคืนไม่ได้เลยครับท่านผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าเป็นผิดเพราะเหตุใด คนที่เข้ามาคือใครผมยังไม่รู้จักเลยครับไปแจ้งตำรวจไว้ก็หายจ้อยครับเพราะไม่รู้ไม่มีหลักฐานอะไรครับ ต้องขอโทษขอไปพี่เพื่อนน้องๆด้วยครับที่หายไปนานครับอีกอย่าง ผมคิดถึงพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านครับก็เลยทำช่องขึ้นมาใหม่ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านติดตามผมต่อไปด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะมีกำลังใจหาเหรียญที่ผลิตได้น้อยมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านได้ดูและได้ชมนะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญ10 บาทเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับนี่ครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน นี่ครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับเนี่ย คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยนี่ครับสีทองล้วนๆนะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยเหรียญนี้ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก่อภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่ 9 ครับท่าน สวยงามนะครับบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับนี่คมชัดเจ๋วมากเลยครับท่านแต่เสียอย่างเดียวเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเพราะว่าไม่ ทำงานไปด้วยครับไม่มีเวลาไปด้วยครับท่านแต่โทรศัพท์ผมหายมันก็เลยเสียเวลาไปมากครับว่าจะทำการล้างอยู่ แต่รู้สึกว่างานจะติดขัดไปนิดหนึ่งนะครับท่านมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนน้องๆด้วยนะครับ เรามาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับขอบเฟืองครับโทรศัพท์ก็ไม่ซื้อมาใหม่นี่ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเนี่ยนี่ครับ ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับสวยงามไม่เบานะครับเนี่ยดูสิครับ ก็มีรอยบุบบี้บี้ตามปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับท่านแต่ไม่มากมายอะไรนะครับแบบนี้เก็บสะสมได้นะครับท่าน ถ้าผลิตน้อยนะยิ่งเก็บสะสมเลยครับแต่ถ้าผลิตเยอะก็บางๆพอมือหน่อยก็แล้วกันนะครับไม่ได้คิด ว่าจะให้เก็บหมดทุกพศขนาดนั้นนะครับเก็บไปไม่เนินครับเยอะๆก็เก็บไว้ได้ก็อย่าเอาเยอะมากมายครับเพราะยังมีโอกาสที่หาเจออยู่นะครับ มาดูด้านหลังดีกว่าว่าเป็นปีพศอะไรนะครับด้านหลังนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรล 3ตัวเช็คอยู่ตัวที่ 4ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพ.ศ. 2536ครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน แต่จำนวนการผลิตนี่น้อยนะครับเนี่ยเกือบจะติดอยู่แล้วมาล่อแล้วครับแต่ไม่ติดครับท่าน ส่วนตรงกลางนี้คือวัดอรุณราชวรารามนะครับวัดอรุณราชวรารามนะครับสวยงามประการนะครับวัดอรุณราชวรารามครับ ตอนไว้นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาท อาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 10,550,600 เหรียญนะครับท่าน 10,550,600 เลย6มันมองไม่ชัดครับท่านมันอยู่ไกลเกินไปครับ อยู่ในเลยเนี่ยมองไม่เห็นเลยทีนี้ 6,000 เหรียญนะครับท่าน 10,556,000 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ 10,556,000 เหรียญก็ ไม่เยอะนะครับท่านแค่10 ล้านเศษๆแค่นั้นเองนะครับ ในระดับ UNC เหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ200 บาทครับท่าน200 บาทนะครับ ก็สูงโอกาสนะครับสำหรับ200 บาทเนี่ยไม่ทำอะไรเลยครับ10 ล้านเศษๆนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่านตกอยู่ที่ประมาณ40 ถึง 60 บาทเลยนะครับ